ที่สองนะคะทุกคน หางคนว่ามันเหมือนช้างไหมเราว่ามันไม่ค่อยเหมือนช้างนะ
ขอเป็นสีนี้นะ
มันไม่เหมือนช้าง
เหมือนตัวอะไรไม่รู้อ่ะทุกคน
นี่เดี๋ยวเราขอตัวไปหาตามันก่อนนะ มันไม่เหมือนช้าง
คนดูตาดิโอ้โห
นิดเลย อือหือช้างอะไรเนี่ย ทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันตอนเช้าขอนอนก่อน
คนเรายังนอนไม่หลับเลย
ทุกคน
มันไม่นอนเดี๋ยวเราเจอกันตอนเช้า
ทุกคนตอนนี้ก็เช้าแล้วเดี๋ยวเราไปดูถ้ำลับกันถ้ำลับของเราทุกคน เออทุกคน
เราไปดูได้เลยขอตัดภาพตอนไปดู
เราปวดหัวมากเลยนะ
นี่ทุกคนนี่คือถ้ำลับของเรา เราขุดไปแล้วมันก็เลยค้างเลย
ไม่น่าทราบ จะทำหางแบบไหนดีทุกคน เราไม่ทำหางสีดำใช่ไหม